ก๊อฟยังไม่ตายเลย
ยังไม่เต๋ายังไม่ตายนะโอเค
นี่กำลังกำลังเริ่มกำลังเริ่มกำลังเริ่ม
หนังหนังหนังอินเดียอ่ะ
แต่กำลังละกำลังจะตาย
ใจเย็น กำลังกระต่ายใจเย็น
ไปรอเลยดีกว่ารอซื้อเลยดีกว่าเฮ้ยลงแล้วลงแล้ว
เอาไว้ไว้
สวยครับผม ล่วงหมดล่วงหมด
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหรอยนัดนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง
นี่นี่นี่
อยู่นั่นอยู่นั่น
สวย
ได้เปรียบได้เปรียบ
สวยเลย
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
บ้านเราบ้านเรา
ขึ้นบ้านเราแล้วเหรอนี่ไงออกมาข้างล่างแล้ว ล่วง
ต้องแชมป์แล้วต้องแชมป์แล้ว
สวย
โอ้โห
เรียบร้อยครับผม
สุดยอด
รู้เรื่องว่ะ
แชมป์ครับผมวันนี้
เอาเรื่อง
พี่อูพี่พิวครับผม
เฮ้ยเอฟเฟกต์
sniper หรือใบมีดโกนครับโทษที
ไม่ตกใจเสียงปืนเลยเหรอ
เสียงมันจะพิ้วพิ้วพิ้วครับผมลม
มาแล้ ว มามาลุ้นกันดีกว่าเพื่อนเราชื่ออะไร โอ้โห
ไอแอมอะไรสักอย่างครับพี่
แล้วเป็นคนสุดท้ายเลยนะ โอ้โห
โอ้ จีนเฉยเลย
อ่านไม่ออก
สองแล้วเป็นชื่ออังกฤษอยู่เลย
อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกศูนย์ศูนย์สอง
อ่านไม่ออกศูนย์สอง
เอาสุดสองก็พอนะ
บุ๊บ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 ศูนย์ศูนย์สอง
อ่าเขาชื่อไอเรามั่วๆไปก็เอเจนต์ศูนย์สองครับผม
เออเอเจนต์ศูนย์สองครับ เอางี้ เรียกพี่สองแล้วกัน
พี่สอง
สอง
ไอ้สอง
สองเลย
ไอ้สอง
ไอสองว่าแต่เขาเลเวลเท่าไหร่เนี่ยไม่ได้ดูด้วย
อ่าเท่าไหร่สิบเก้าครับตึงๆไอสองไอสองเลเวลสิบเก้าก็ตึงอยู่
เจ้ย
ไอ้สองตามพี่มาไอ้สอง
ยังยังไม่โดนนะครับ
ถึงว่า
ไอ้สองไม่โดด กูว่าแล้ว
สู้
ไอ้
โดยสองเลยแล้ว
ว่าแล้ว
โอ้
กระโดดปุ่มกระโดดปุ่ม spacebar ครับ โอ้ไปแล้วโดนถีบตกเครื่องมาแล้ว
โอ้ เจอไอ้สองเล่นเขาแล้ว นั่นไง
อ้าวไปซะแล้ว
โอ้โห
โดน โดนไอสองเล่นอีกแล้วครับ
โอ้ตาย
อ้าวได้สไนด์นะครับ
เมื่อวานก็อานนท์วันนี้ก็ไอ้สอง จะเจอปกติบ้างได้ไหมเนี่ย เอาละ มาสามจ่ายสี่แล้ว ThunDerZ เอ้ย
เฮ้ยอย่าไปกลัวดิ
ไม่กลัวเรากลัวที่ไหนแล้ว แต่อย่า
กลัวหรอก
เออถ้าจับมาจะจับอย่างนี้ได้ไหมอ่ะมันน้อยใจ
เดี๋ยวนะ มันเงียบเหงาอย่างรอบนี้
เฮ้ย
เออนี่ต้องยู
เอ้ยนี่ไงไม่เงียบละ
วี
ทักปุ๊บ
ต้องงี้
ทักปุ๊บเพื่อนจัดให้เลย
เติมเกาะอันเติมเกาะอันเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
โอ้โหผีเชียด งดงาม
อืมเอ้ยอ๋อโอเค หมอยาหมอยา หน้าถูไปครับผม
ได้ perk หมอยาไว้เฮ้ย
ใช่ perk หมอยาเหมือนกัน
เยอะเนาะหมอยาเนี่ย
อืม
perk อะไรอ่ะ มันคือ perk อะไร
อืม
<laughs> perk หมอยา
มันคือ perk perk เข็มฉีดยาพี่ผมไม่รู้เรียกอะไรเรียกหมอยาไป
อ๋อ
<laughs> เรียกง่าย
เป็น perk ที่คนไม่ค่อยเล่นนะนะ
ๆน่าจะใช่แหละ ซื้อปืนก่อนแล้วกันคริสเวกเตอร์ไป
ไหนมาลองดูซิ เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ยโดนทุกทีเลย
เฮ้ยของดีจริงนิ่งมาก เอ็ม พี ไฟว์ อ่ะ
อืมของดีตามเมื่อกี้ก็ใช้
เมื่อกี้ผมก็โดน
ตามหมายถึง
เอ็ม พี ไฟว์รูด
ตาก่อนหน้านั้นอะ
อืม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 โอเค ไอโซเฮมล็อก เทียแก๊ส
ว่าแล้วก็เราไปขืนใจ perk Ghost ก่อนนะ ไม่ไหวจะเคลียร์จริงต้อง Ghost ว่ะ
อ่ะอ่ะใครเอา perk อะไรมาทิ้งไว้เก็บไว้ก่อน
นะ perk perk หมอยาพี่
เก็บไว้ก่อน
โอ้โห อาร์ พี เค
Strongholds located. Targets are marked on your attack map.
ใครอยากลอง อาร์ พี เค ตึงๆไหมครับ
ก็ยังไม่ค่อยได้ใช้เลยนะปืนนี้หายไปนานแล้ว
ใช่ หายไปนาน
มาซิอาร์พีเค มาเดี๋ยวขออนุญาตทดสอบเองอุ้ย
มันจะใช้ได้อยู่นะ
แต่งมาอย่างดีเลยอ่ะ
เอาไปขึ้นบนดีกว่า
ไป
ไม่ได้บวกเลย
คลิปก็จะรันนานๆหน่อยนะอย่างเงี้ย
ใช่คนดูก็จะเบื่อก่อน
ก่อนเขาจะเบื่อเราจะล่วงก่อน <laughs> อุ๊วะไว
เราจะร่วงหรือเขาจะเบื่อก่อนนะครับ
มาดูกันครับ บนนี้มีอะไรไม่มี
ไม่มีเก็บตังค์ไว้ครับ Sniper
มีกระสุนนะเอาไหม
เต็มอยู่โอ้โหเครื่องบินขับไล่ครับ
ไปเอาเป้าไหม
อืมไปไปเอาบ้างแล้ว
เฮ้ย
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 ทำไมแสงกระสุนมัน
ไม่ใส่กระสุนเออข้ามหัวไป
ใช่ไหมน่าจะยิงมาจากข้างหลังอ่ะ
ไอ้ห้างนั่นนะ
อืม
โอ้โหเงียบกิ๊บ
อืมมีตรงที่ซื้อตัวหนึ่ง
จัดไป
Positive I D on the bounty target.
อยู่ข้างล่างอะแต่ตรงที่ซื้อกำลังตึงอยู่
U A V overhead.
ไปตรงที่ซื้อไหม
ลองไปซื้อไปดิ
ร่อนไปเลย
โอ้เยอะจังเลย
ร่อนตรงไหนวะเนี่ย
ติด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 
ทันไม่ทัน ตามไม่ทัน
ไวไปไวไปไวไป
รออยู่รออยู่
โอ้โหร่อนตรงไหนนี่ไง
มันหายไปแล้วพี่
อยู่ข้างในนี่หรือเปล่า
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน มันเขาหายไปแล้วอะ
เออเขาหายไปแล้วว่ะ
กระซิบทำไม
อืม
มันอยู่ไหนวะ
กลัวกลัวเขาได้ยินกลัวเขาได้ยิน
เขาได้ยินเดี๋ยวเขาได้ยิน
มันอยู่ไหนวะ
<chuckles>
<laughs> อยู่ไหนวะ
มันหายไปแล้วอะโอ้โหหายแล้ว ไม่ทันอ่ะดิ
เฮ้ย ไม่หายหรอกอยู่แถวนี้แหละ บนเนินบนในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เอาไหมลงไปหาไหม หรือว่ากด ยู เอ วี สักรอบนึง
ไม่มีอะดิ
ไม่เนี่ยซื้อนี่ไง เดี๋ยวตังค์มาห้าร้อยห้าร้อย มันหกพันป่ะ
อืม
มาดิ
มามา เอานะเอานะเตรียมตัวนะเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่ก่อน
ไม่อยู่แล้ว
เงียบกิ๊บ <laughs>
ไม่อยู่เลย เปิดโค้ดว่าเดี๋ยวเช็คกันเช็คกัน
โอ้ เปิร์กเต็มเลย
เปิร์โค้ดเปิร์โค้ดแล้วเมื่อกี้คุณจะเจอได้ยังไงล่ะครับนี่มาเอานี่
อืม
อืม แต่งทำไมอย่างนี้เนี่ยเอาปืนนี้ดีกว่า
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
มีอะไรให้ซื้อบ้างเนี่ย หน้ากาก
เงียบเหงาเลยครับผม
เคาน์เตอร์ ยู เอ วี แล้วกัน
เอ้าอะไรนั่นไปนู่นแล้ว
ไหน
ให้ไปนู่น
อืมไอ้นี่ที่เรา quest เราไงไป quest เราดีกว่าไปหรือจะเอา ของสำนักคุณก่อน
quest เราขึ้นหอวะ ไวจัง
เอาของสมหน้าคุณก่อน
ว่าจะยิงสไนตึงๆเงียบกิ๊บครับไม่เจอใครเลย
เหงาไปเลย
แวะทุกที่เลย นั่นไง
อืม
ล้มไปหนึ่งครับผม ดูดูดูทันไหมครับผมดูทันไหมครับ
ไหนครับไม่เห็นเลยครับ
ดู เมื่อกี้มันอยู่ตรงตรงนี้ครับร่วงไปแล้วครับ
ไหนอะ มีแต่หญ้า
Gas is closing in. Contract failed. Time's expired.
บนตี้เอ็กพาย อ๋อ
Your team is in the
แมนดาวอยู่นี่เนี่ย ล่วงไปหนึ่ง กล่องเยอะจัง
Planting Claymore! Planting mine! Setting Claymore!
ปืนหาย
ไปไหนต่อครับ
Black site is secure. All
ไปไปไปเอา quest อีกแจกแจก อี พี ช่วงนี้แจก อี พี มาถึงก็สไนล่วงหนึ่งครับผมตอนนี้เปลี่ยนละ
ผู้ใดมีกล่องกระสุนบ้างครับ
เอา เอานั่นไงบ้านกระสุนที่เรามีประเด็นกันมันก่อน
กระสุนอีกแล้ว
บ้านนั้นอีกแล้วเหรอ
กระสุนอีกแล้วเหรอ
บ้านนั้นอีกแล้วเหรอ
ใช่
อยู่ไหนวะ
อุ
ข้างบนข้างบ้น
ข้างบน
ย
เอา
ฮอ
เฮ้ย
มีมีมี
ฮอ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 
ลงมาลงมาลงมา
โอ้ยหืม
โอ้ย
อื้อหือ มาจากไหน
ฮอฮอ
ฮอนี่หว่า
โอ้โหเชี่ยแม่งโดดฮอลงมาว่ะ
เอ้า
ก๊อฟก๊อฟยังไม่ตายเลย
ยังไม่เต๋ายังไม่ตายนะโอเค
นี่กำลังกำลังเริ่มกำลังเริ่มกำลังเริ่ม
หนังหนังหนังไอบีไออะ
แต่กำลังละกำลังจะตาย
ใจเย็น กำลังกระต่ายใจเย็น
ไปรอเลยดีกว่ารอซื้อเลยดีกว่า
นี่ อ่ะเกาะส้มอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเขาของเขาใช้กันจะดีจังวะของ
เออหมอยา
โอ้
แต่
ตายจริงว่ะ
เห็นไหม
Return to base.
เดี๋ยวนะ ไปไปไป
ซื้อเลย นี่
หุยเกาะส้มสองคนเลยเหรอ
รวยจัดรวยจัด
นี่รวยจริง
เฮ้ยอะไรอ๋อ
ไฟ
เฮ้ย
อู
เซลอีกแล้ว
กัน
้เอาอีกแล้ว
เนื้อซื้อ
เอาอีกแล้วเหรอ เชี่ยเอ้ยกูละเกียด
ขออนุญาตซื้อ เอ็ม โฟร์ คู่ใจครับผม ได้เลยขอขอ perk สักอันหนึ่ง
ขอ perk ก่อน เออแวนการ์ด
perk perk หมอยาเราขอ อ๋อครับ ไม่ใช้ครับ แล้วก็ออกจากร้านค้าหน่อยนะครับอย่าใกล้เกินครับ
ออกไปละออกไปละไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีตังค์ละหมดละตังค์
ร้านค้าอยู่ตรงไหนวะ ข้างนอก
ข้างนอก ตรงนี้ครับผม พี่เร็วเดี๋ยวมัน flash sale หมดก่อน
เอ้ยเร็วไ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 ว
You're losing ground.
เราจะไม่เรียกว่า fire sale เรียก flash sale นะ
เอา
ลดราคา กระหน่ำ summer sale แบบ
มากล่องเกาะได้แล้วเอากล่องเกาะก่อนเลย
อ่าไม่ผมมีอยู่
Your team has entered the safe zone.
อือหือน่าจะถามเพื่อนก่อนนะกู ไปแล้วตังค์หมดแล้ว
เออ ตังค์หมดแล้ว
ตังค์หมดแล้ว
ไม่มีใครมาเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูขออนุญาตดูวงก่อนครับ เราควรจะไปทางไหนดี โอเคบ้านเราคือศูนย์กลางครับ
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอครับนั่นไงครับมี
กลับ
มีหนึ่งคนครับ
กลับไปสู่จุดเริ่มต้นเหรอไปดิไปเอามาเลยเนี่ยคนเดียวเอง
อ่าสองคนพี่
Fire sale หมดแล้วครับ
อ๋อโอเคโอ้โหบ้านที่ลงประจำด้วย อยู่ข้างในเลย
ไม่มีสไนด์ดินะ
ไม่มีสไนเหมือนกันครับเมื่อกี้
แคมป์ แคมป์แล้วมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
fire sale ก็ไม่ได้ไปซื้อกันนะครับ
ซื้อ เอ็ม โฟร์ ครับ
นู่นไงมีคนซื้อ
อ่ะมีคนลงมาอีกคนหนึ่งซื้อเพื่อน
เดี๋ยวหาหาสไนด์หาสไนด์กัน
โอ้โหสองตี้แน่นอน
ซื้อรัวๆเลย
ซื้อ
อ่าไม่หน้ากากใครยังไม่มีมา
ยังไม่มีครับผม
มีแล้วมี
เดี๋ยวเก็บกระสุนสไนด์ไว้ก่อน
อ่ะลงมาอีกตัวนึงแล้ว
เออ ไม่เป็นไรเราเรา
โอ้ยตังค์เขาเยอะจัง
เราเก็บเนื้อเก็บตัวกัน
ครบตี้
ช่วงนี้เราขออนุญาตเตรียมตัวก่อน
แอสแมส
ตอนนี้เอ้ย
เออสไนด์เอาละเอาละเก็บไว้ก่อน
เออแล้วแล้วเออเขาไปกลางกล่องเกาะไว้ไหนวะ
ยังไม่ได้กลาง
ยังยังเอาไหมเอาไหม
อ๋อ
เอาเลยไหม
เพราะว่าเอาเอาเลยก็ดีฮะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
มา หาแนวร่วมอยู่
มาไม่พอเก็บที่พื้นนะผมเต็มแล้ว
โอเคค่อยอุ่นใจหน่อย
แล้วทำไมหยิบไม่ได้อะ
บวกกัน
กระสงกระสุนใครมีไหมฮะ
ไม่มีครับผม
อ้าว
เคาะไปครับเคาะไปครับ
นี่ไงโยนไว้ตรงนั้นอะโยนไว้ตรงนั้นอะ <chuckles>
ไหน
กระสุนอะไรฮะ
ก้าวอยู่ไหน
โอ้ย
ข้างบนเอ้าโอ้โหมีคนร้อง
มีคนร้อง มีคนเคาะสู้กันอยู่
แล้วบอก แล้วบอกไม่มีสไน
มีแต่สไนเคาะครับไปดีกว่าครับ ขออนุญาตหอปอยได้ไหมครับ อยากได้สไนจัดครับ
หอมปอย อยากได้สไน
หอปอย
อ๋อ
<chuckles>
หอมปอยครับ
พอไหม
พอพอพอ
พอ
Gas is closing. Get to the new safe zone. Supply crates are restocked. Advise you load up now.
Restock เรียบร้อยแล้ว
มาครับผมกล่องกระสุนครับ
มา
มีแล้วอ่ะดิ
เท่จังอ่ะ
ไม่หมายถึงมีกระสุนอยู่แล้วเก็บก็ได้เอาระเบิดอะ
จัดไป เนี่ย แล้วบ้านเราศูนย์กลางหน่อยๆไหน
เนี่ย ขอบวงนั่นแหละอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยอยู่ตรงนี้แหละ
เมื่อกี้มันเล่นผมไว้ หามันก่อน อ้าว ไม่อยู่แล้ว หามันอยู่ไหนวะ เออ นี่ ๆ ๆ
เรานี่ก็จะคิดจะแค้นอยู่นะ
อา โดนยิง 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 โดนยิงเหรอจ๊ะ
ข้างล่างนี่นัวเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ อยู่นั่นน่ะล่าสุด เออ ตรงนู้น
โหวิ่งวิ่งกันเต็มเลยเนี่ยโอ้ไปซื้อคือตายปุ๊บซื้อเลยเหรอ
ที่เกิด เห็นไหม ตายเลย
<laughs> เออ
ตายปุ๊บซื้อเลย
ดีไว้ยนี่มีสองตีเนี่ยนี่ไงเล็งเลยอยู่นี่โหยแม่นจัด
เรายังได้อยู่ตรงนี้
ตรงนี้ได้อยู่
มุ มุมอร่อย
อืมทัน
แต่ระวัง <clears throat> ระวังหลังไว้อะ
สไนสองคนเลยว่ะ
พยายามดูหลังอยู่วางระเบิดดักที่รูด <laughs> ที่โรยตัว
เกราะแตกครับผม
เอ้ยข้างหลังมีนี่นี่นี่ข้างหลังมีข้างหลังมีมายิงฝั่งนี้ได้นะน่ะฝั่งนอกวงอ่ะน่าจะยิงง่ายกว่า
มาทะ ทะเลาะข้างหลังเดือทันไป
โอเคยิงข้างหลังก่อน
เนี่ยเนี่ย
<clears throat>
เนี่ยฝั่งนอกวงอ่ะน่าจะยิงง่ายนี่นี่นี่
โดนเกราะครับผม
โอ้โหเต็มเลย
โอ้เปลี่ยนแม็ก
สาดเข้าไป
ล้มครับ น่าจะไม่รอดแล้วนะ ตรงไหนเอ่ย?
ฝั่งนู้นแล้วนู่นวิ่งไปนู่นละโอ้โหเกาะเหลืองเว้ย
Gas is moving in. New safe zone located.
อืม ไอ้นี่ไม่รู้ร่วงหรือเปล่าเนี่ย ต ตรงใต้เนี่ย ผมยิงมันไปอยู่ อาจจะรอดนะเผลอ
ชุบทัน
ๆ อะ
น่าจะชุบทันอยู่นะ
อืมโดนยิง
เอ้ย
โดนยิง
โอ้โหนี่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 
มีคนมีคน
โอ้โห
ฉีกหน่อยฉีกหน่อย
โอ้โหว่าแล้ว
โอเค
ขนาดถอยมาแล้วเนี่ยโอเค thank you
Thank you thank you
thank you
ยังอยู่ยังอยู่
โดนครับโดนครับ
สวย Thunder
โดนก่อแตกครับผม
ขึ้นมาข้างหลังตัวนึง
โอ้ย
หืม
โอ้ยข้างหลังข้างหลัง
เอ้าหายไปแล้ว
cover ทัน cover cover
อุ้ย มันมันไปแล้วไปแล้วลงไปแล้ว
มีหน้ากากมีหน้ากาก
ก้าวไป
ต้องรอดต้องรอดต้องรอด
มีหน้ากากมีหน้ากาก
มันอยู่ข้างล่างนะระวังแถวแถวหนึ่งแถวสองแถวหนึ่งแถวสอง
ที่มาใต้สะพานนะ
เอ้ยมีคนมอง
มันเคาะจากบ้านมาเคาะจากบ้านเรามา
ใต้สะพานเคลียร์
เติมของแป๊บ
มาชาร์จว่ะมาชาร์จมาชาร์จมาชาร์จ
มีคนขับรถว่ะ ขึ้นบ้านขึ้นบ้านนะ
บ้านผมบ้านผมบ้านผมอยู่บ้านผม
โอเคพี่ขึ้นไปละ
อยู่อยู่ในบ้าน
โหเปิดประตูชนกัน
เมื่อกี้เสียงเสียงตีนมันน่าจะอยู่ชั้นหนึ่ง
พี่อยู่ชั้นหนึ่งจะอยู่อีกหลังหนึ่งเปล่า
ไปแล้วมั้ง เสียงตีนพี่เปล่าเมื่อกี้พี่วิ่งขึ้นมานะ
อ๋อเหรอ ไม่ใช่
เราเอง <laughs>
ใจเย็นทีมงานโอ้โห
เราเองห้องน้ำเรา
ไม่เมื่อเมื่อกี้ผมเห็นตีนมันวิ่งเข้าบ้านไง
เออเราได้เปรียบแล้วแหละเราอยู่ในวงเลย
อีกแล้วอ่ะสถานการณ์แบบนี้อีกแล้วอ่ะ
อีกแล้ว คุ้นคุ้นมาร้อยนัดพร้อมเลยทีนี้
คุณลุ้นช่องครับผม
เอ๊คุ้นคุ้นนะตรงนี้คลิป
หลังนี้อีกแล้วใช่ไหม
คลิปเดิม
สถานการณ์มันแบบนี้อีกแล้วฮะ
คลิปเดิมตรงนี้ <laughs> ทันคุ้นคุ้นไหม
เราควรจะ เราควรจะอยู่ชั้นล่างสักคนไหมโอ้โหชั้นล่างนี่ดูดูท่าจะไปก่อนเพื่อนเลยวะ
ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวดักดักทางบันไดให้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามี
ใช่
น่าจะนั่งเล่นน่าจะนั่งเล่นอยู่ในห้องน้ำสัก
ร้อยนัด
เนี่ยแล้วก็เราก็ดักดักมุมนี้ขึ้นมาตรงนี้ได้
ระเบิด
ตอนนั้นหมดละ
ระเบิดซ้ายมือโอ้โหทางซ้ายนี่บวกกันมันเลย
หลังหลังนี้นัวหลังนี้นัวอยู่
วางกับระเบิดรัวๆเลยดิ
ก้าวทางซ้ายมีให้วางอีกไหม
ไหน
โคตรเสียวเลยเนี่ยฝั่งเนี่ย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 
ไม่ไม่ตรงตรงตรงนี้มันมันเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ปิดประตู
เอาวางวางวางตะล่างไอ้ตรงนี้ดีกว่าพี่ห้องนี้ห้องนี้เพราะว่าห้องนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมันสามสิบวิมันรีใหม่อ่ะเพิ่งเนี่ย
อ๋อโอเค
สามสิบวิมันรีระเบิดขึ้นมาใหม่
เฮ้ยดีอ่ะโอเคหายใจลึกๆไว้
อืมต้อง number one ครับผม
ต้องที่หนึ่งแล้ว
ไอ้หลังนี้ก็บวก
เฮ้ยใต้สะพานมาใต้สะพานมาใต้สะพานมา
โอเคโอเคโอเคเห็นแล้ว
สวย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 
โดนโดนเหมือนกันโดนเหมือนกันใต้สะพานโดนสองทาง ไม่มีปืนไหนมีกล้องเลยครับ
ไม่มีเหมือนกัน
มกน่าจะวิ่ง
ได้เปรียบได้เปรียบได้เปรียบ
วิ่งออกขวาเปล่าสโมกมามันเข้าบ้านเราเข้าบ้านเรา
น่าน่า น่าจะเข้าบ้านเราน่าเข้าบ้านเรา
เข้าบ้านเลยใช่ปะ
อยู่นี่อยู่นี่
ระวังระวังพีเชียน
เอาเลยลงมาลงมา
เอาไว้ไว้
สวยครับผม ล่วงหมดล่วงหมด
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหรอยนัดนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง
โอ้ยข้างบนยิงมาข้างบนยิงมาบ้านข้างบ้านข้าง
กองเกาะนะ
เยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะอยู่เยอะอยู่
โอเครู้เรื่อง
ลองลอง
บ้านบนอยู่ดาดฟ้าตัวหนึ่งนะบ้านนู้นอ่ะ
ได้เปรียบจัดเลยอะ
เฮ้ยเราเราต้องมูฟเข้าวงก่อนปะ
ไม่ไม่ไม่เราเราทีหลังก็ได้
รอรอรอ
มันมอต้าคุมไว้แล้ว
รอไล่ไป สิบคนเราเหลืออีกเจ็ดคนที่ต้องฆ่าได้เปรียบอยู่นะเนี่ยข้างล่างให้มันบวกกันไปเลยโอ้โหเอาเหลือง
ลงแค่หนึ่งลงแค่หนึ่งลงแค่หนึ่งก่อนลงหนึ่งลงหนึ่งไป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 
วิ่ง
ระวังหลังมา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 
นี่นี่นี่
อยู่นั่นอยู่นั่น
สวย
ได้เปรียบได้เปรียบ
สวยเลย
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
บ้านเราบ้านเรา
ขึ้นบ้านเราแล้วเหรอนี่ไงออกมาข้างล่างแล้วล่วง
ต้องแชมป์แล้วต้องแชมป์แล้ว
สวย
โอ้โห
เรียบร้อย
สุดยอด
รู้เรื่องว่ะ
แชมป์ครับผมวันนี้
เอาเรื่อง
โอ้สวัสดีสามสิบสองคนครับผม
เฮ้ย
โอ้โห
สุดจริง
โอ้วันนี้แชมป์ครับผม
มาสามใจสี่มาสามใจสี่
นานๆที
มาสามจ่ายสี่แชมป์เฉย
เฮ้ยเรามาลุ้นฉายากันดีกว่า
ขอบคุณสำหรับติดตามใหม่ด้วยนะครับ
โอ้โห killer เฮ้ยเหมาะเหมาะเหมาะอยู่เหมาะอยู่
คิลเลอร์ เปิงเปิงอยู่
จัดจัดนะผม
เนี่ย
อุ้ยโอ
เก็บขอ้ง
เก็บของ
นั่งเก็บของอ่ะ
โอ้โห ผู้รอดชีวิตงดงาม
แชมป์ครับผม
สุดจริงโอ้โห
ห้าคิวครับผม
Give it to me like.